สวัสดีค่ะ สารคดีพิเศษชุดกองทัพบกกองทัพคู่แผ่นดินวันนี้ จะถ่ายทอดภารกิจในการพิทักษ์และเทิดทูนสถาบันพระมหากษัตริย์ของกองทัพบก ด้วยจิตวิญญาณแห่งความจงรักภักดี
ข้าพเจ้า พลเอกณรงค์พันธ์ จิตแก้วแท้ ขอกระทำสัตย์ปฏิญาณว่า ข้าพเจ้า จะยอมตาย เพื่ออิสรภาพ และความสงบแห่งประเทศชาติ ข้าพเจ้า จะอยู่ในศีลธรรมของศาสนา ข้าพเจ้า จะเทิดทูนและรักษาไว้ ซึ่งพระบรมเดชานุภาพ แห่งพระมหากษัตริย์เจ้า ข้าพเจ้า จะรักษาไว้ ซึ่งการปกครองระบอบประชาธิปไตย อันมีพระมหากษัตริย์ทรงเป็นประมุข
พิธีกระทำสัตย์ปฏิญาณตนต่อธงชัยเฉลิมพล เป็นพิธีอันศักดิ์สิทธิ์ของทหาร ด้วยธงชัยเฉลิมพลที่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว ทรงพระมหากรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อม พระราชทานแก่หน่วยทหารนั้น มีองค์ประกอบที่สำคัญ3ประการ คือ ผืนธงหมายถึงชาติ ส่วนบนยอดธงบรรจุพระพุทธรูป หมายถึงพระพุทธศาสนา และเส้นพระเจ้าของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว หมายถึงองค์พระมหากษัตริย์ เป็นสัญลักษณ์แห่งการหลอมรวม3สถาบันหลัก คือชาติ ศาสนา และพระมหากษัตริย์ ที่เหล่าทหารทั้งปวงจักต้องพิทักษ์รักษา เฉกเช่นการรักษาธงชัยเฉลิมพลของหน่วยตนไว้ด้วยชีวิต เมื่อเวลาทำการรบก็เป็นเครื่องนำความองอาจแห่งหมู่ทหารทั้งปวง ให้ต่อสู้ข้าศึกศัตรูมีชัยชนะด้วยความกล้าหาญ คำว่าพระมหากษัตริย์หมายถึงนักรบผู้ยิ่งใหญ่หรือจอมทัพ ผู้ทรงนำทัพออกปกป้องประเทศจากอริราชศัตรู ทรงเป็นผู้อภิบาล บำบัดทุกข์บำรุงสุขแก่อาณาประชาราษฎร์ นำพาชาติให้เจริญรุ่งเรือง และดำรงความเป็นชาติไว้ได้อย่างมั่นคง และพระราชกรณียกิจของพระมหากษัตริย์ไทยที่นอกเหนือไปจากการเป็นนักรบ ก็คือการเป็นนักพัฒนา ดังเป็นที่ประจักษ์อย่างชัดเจนในรัชสมัยของพระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศรมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราชบรมนาถบพิตรรัชกาลที่ 9 พระองค์ได้เสด็จพระราชดำเนินไปทรงเยี่ยมเยียนราษฎรทั่วประเทศ ก่อเกิดเป็นโครงการอันเนื่องมาจากพระราชดำริมากกว่า 4,000 โครงการเพื่อช่วยเหลือราษฎร ซึ่งพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวเมื่อครั้งทรงดำรงพระอิสริยยศ สมเด็จพระบรมโอรสาธิราชสยามกุฎราชกุมาร ก็ได้โดยเสด็จสมเด็จพระบรมชนกนาถและสมเด็จพระบรมราชชนนีไปทุกพื้นที่ ในพระราชสถานะราชองครักษ์ กระทั่งเสด็จขึ้นครองสิริราชสมบัติเป็นมิ่งขวัญปวงประชา กองทัพบกได้ปฏิบัติภารกิจในการถวายอารักขาและรับสนองพระราชดำริต่างๆ นับเนื่องจากรัชกาลที่ 9 มาจนถึงรัชกาลปัจจุบัน ด้วยพระราชปณิธานในการสืบสาน รักษา และต่อยอดพระราชกรณียกิจต่างๆ ในรัชกาลที่ 9 ตลอดทั้งพระบรมราโชบายของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว ที่ล้วนมุ่งประโยชน์สุขแห่งอาณาราษฎร กองทัพบกจึงสนองพระมหากรุณาธิคุณ และน้อมนำแนวพระราชดำริของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว สมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินี และพระบรมวงศ์ทุกพระองค์ มาดำเนินโครงการต่างๆ เพื่อช่วยเหลือประชาชน การจัดกิจกรรมเฉลิมพระเกียรติเนื่องในโอกาสมหามงคลวันเฉลิมพระชนมพรรษา พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว สมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินี สมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถ พระบรมราชชนนีพันปีหลวง และในโอกาสสำคัญต่างๆ อันเกี่ยวเนื่องกับสถาบันพระมหากษัตริย์ เป็นการแสดงออกถึงความเทิดทูนและจงรักภักดีที่กองทัพบกยึดมั่น นอกเหนือไปจากนั้น กองทัพบกยังมีภารกิจสำคัญในการสนองพระราชดำริต่างๆ ที่จะทำให้ประเทศชาติมั่นคง ประชาชนมีชีวิตความเป็นอยู่ที่ดีขึ้น สมดังพระราชปณิธานของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว โครงการจิตอาสาพระราชทาน เราทำความดีด้วยหัวใจ เป็นโครงการหนึ่งที่กองทัพบกยึดถือปฏิบัติอย่างเต็มขีดความสามารถ ด้วยการสนับสนุนศูนย์อำนวยการใหญ่จิตอาสาพระราชทาน และการจัดกิจกรรมจิตอาสาทั้ง 3 ประเภท ได้แก่ จิตอาสาพัฒนา จิตอาสาภัยพิบัติ และจิตอาสาเฉพาะกิจ โดยเฉพาะอย่างยิ่งการสนับสนุนจิตอาสาเฉพาะกิจในการถวายความปลอดภัย ด้วยการอำนวยความสะดวกให้กับประชาชนที่มาเฝ้าทูลละอองธุลีพระบาทรับเสด็จ กองทัพบกได้จัดทำโครงการโคกหนองนาแห่งน้ำใจและความหวังในพื้นที่ศูนย์ฝึกจิตอาสาภาค 2 เพื่อใช้เป็นสถานที่ในการฝึกภาคปฏิบัติวิชาหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียงและใช้เป็นแหล่งเรียนรู้เกษตรทฤษฎีใหม่ให้แก่ทหารกองประจำการกำลังพลครอบครัวชุมชนรอบค่ายตลอดจนสร้างความสามัคคีและความเข้มแข็งของประชาชนในพื้นที่โดยรอบและจังหวัดใกล้เคียง นอกจากนี้กองทัพบกได้รับสนองพระราชดำริของสมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีในการจัดตั้งโครงการทหารพันธุ์ดีโดยดำเนินการด้วยวิธีกสิกรรมธรรมชาติอาทิเกษตรอินทรีย์การปศุสัตว์และการประมงเป็นต้น เพื่อส่งเสริมให้ข้าราชการทหารครอบครัวและทหารกองประจำการสามารถผลิตอาหารที่ปลอดภัยสำหรับบริโภครวมถึงนำไปขายเพื่อลดรายจ่ายและเพิ่มรายได้พระองค์ทรงเล็งเห็นถึงความสำคัญของการสร้างความยั่งยืนทางด้านอาหารทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้หน่วยทหารพันดีที่มีความพร้อมจัดตั้งเป็นศูนย์เพื่อนช่วยเพื่อนเพื่อให้ความช่วยเหลือในเรื่องต่างๆดังนี้ ศูนย์ผลิตเมล็ดพันธุ์พืชพระราชทานศูนย์ผลิตสัตว์ปีกพระราชทานและศูนย์ผลิตพันธุ์ปลาน้ำจืดพระราชทานเพื่อนช่วยเพื่อนจำนวน 11 ศูนย์ เมื่อปีพุทธศักราช 2563 สมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีได้มีพระราชกระแสรับสั่งให้หน่วยทหารพันดีดำเนินการโครงการทหารพันดีชุมชนเบิกบานอาหารปลอดภัยควบคู่ไปด้วยโดยนำความรู้ที่ได้รับไปขยายผลให้กับโรงเรียนที่อยู่ในพื้นที่ห่างไกลและทุรกันดาร รวมทั้งชุมชนในพื้นที่ใกล้เคียงเพื่อให้มีแหล่งโปรตีนอาทิไข่ไก่ไข่เป็ดกบปลาและพืชผักพื้นถิ่นที่ปลอดสารเคมีเป็นวัตถุดิบที่มีคุณภาพและปลอดภัยสำหรับประกอบอาหารกลางวันให้กับเด็กนักเรียน สามารถเป็นแหล่งเรียนรู้ด้านเศรษฐกิจพอเพียงให้กับชุมชนและพื้นที่ใกล้เคียงทำให้นักเรียนและราษฎรในพื้นที่มีความเป็นอยู่ที่ดีขึ้น เพื่อเป็นการสนองพระราชดำริและแบ่งเบาพระราชภาระ กองทัพบกได้น้อมนำพระราชกระแสรับสั่งดังกล่าวมาขยายผลการดำเนินงานในชื่อโครงการโรงเรียนต้นแบบตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียงโดยร่วมกับภาคีสนับสนุนการดำเนินการด้านเกษตรกรรมของโรงเรียนให้มีผลผลิตหมุนเวียนใช้ในการบริโภคอีกทั้งยังเป็นการส่งเสริมให้นักเรียนและโรงเรียนสามารถพึ่งพาตนเองได้อย่างยั่งยืนตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียงพระมหากรุณาธิคุณของสถาบันพระมหากษัตริย์ที่มีต่อปวงชนชาวไทยนับเนื่องแต่อดีตจวบจนปัจจุบัน ปรากฏให้เห็นเป็นที่ประจักษ์ ก่อให้เกิดความรักและความศรัทธาของปวงพสกนิกรมาทุกยุคทุกสมัย จึงนับเป็นเกียรติยศและความภาคภูมิใจของกำลังพลทุกนายของกองทัพบก ที่ได้ปฏิบัติภารกิจต่างๆ สนองพระราชดำริ ได้แบ่งเบาพระราชภาระ ได้เดินตามรอยเบื้องพระยุคลบาท และได้ถวายความปลอดภัยแม้ต้องแลกด้วยชีวิต เพื่อพิทักษ์ราชัน ไม่เพียงแต่ภารกิจหลักของกองทัพบกเท่านั้นนะคะ แต่อุดมการณ์แห่งความรักและเทิดทูนในสถาบันพระมหากษัตริย์ ยังได้รับการถ่ายทอด และปลูกฝังไปยังครอบครัวของกำลังพลทุกนายในกองทัพบก และขยายผลไปสู่ประชาชนด้วย เพื่อรวมหัวใจของคนไทยให้เป็นดวงเดียวกันทำรงรักษาไว้ซึ่งสถาบันพระมหากษัตริย์ สถาบันหลักของชาติให้อยู่คู่ชาติไทยสืบไปสำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ